จังหวัดสงขลาร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาและภาคีเครือข่ายครับนำเรือพระจากวัดต่างๆแล้วก็ล่องเรือข้ามทะเลสาบสงขลาครั้งแรกในเทศกาลลากพระสรงน้ำเพื่อสืบสานประเพณีสงกรานต์วิถีไทยแบบดั้งเดิมไปติดตามประเพณีที่สวยงามสวยงามครับ บรรยากาศตั้งแต่เช้านะครับก็ได้มีเรือธงเป็นเรือนำขบวนแล้วก็นำเรือจากวัดต่างๆนะครับซึ่งเป็นเรือพระ ในพื้นที่จังหวัดสงขลาจำนวนหกลำเรือล่องเรือจากสวนประวัติศาสตร์พลเอกเปรมตินสุรานนท์แล้วก็มุ่งหน้ามายังท่าเรือวัดแหลมพ้อตำบลก่อยออำเภอเมืองจังหวัดสงขลาเพื่อเข้าร่วมพิธีเปิดนะครับในเทศกาลลากพระทางน้ำอย่างเป็นทางการ ท่ามกลางพุทธศาสนิกชนและนักท่องเที่ยวเข้าร่วมงานอย่างเนืองแน่น โดยขบวนเรือพระทั้งหมดนี้ถูกประดับประดาตกแต่งด้วยหยวกกล้วยซึ่งก็ถูกแกะสลักลายกนกนะครับเป็นลวดลายไทยอย่างสวยงาม เป็นการสืบสานวัฒนธรรมการตกแต่งเรือพระโบราณของจังหวัดสงขลา ซึ่งปัจจุบันครับก็ยังคงอนุรักษ์ไว้ให้เยาวชนรุ่นหลังได้เรียนรู้และสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นต่อไป และเมื่อขบวนเรือพระมาถึงนางรำกว่า ยี่สิบ ชีวิตโชว์ลีลาท่ารำมโนราอย่างอ่อนช้อยสวยงาม ขณะที่กลุ่มสตรีโชว์ท่าเต้นนะครับที่เขาเรียกว่าเต้น line dance อย่างพร้อมเพรียง โชว์อัตลักษณ์และวัฒนธรรมที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของเมืองสงขลาให้กับนักท่องเที่ยวได้รู้จักอีกทางหนึ่ง รองศาสตราจารย์ดรทัศนาสิริโชตินะครับซึ่งท่านก็เป็นอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลากล่าวว่า สำหรับการจัดงานลากพระสรงน้ำเป็นความตั้งใจครับของมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาร่วมกับภาคีเครือข่ายจัดขึ้น เป็นการฟื้นคืนคุณค่าของประเพณีลากพระทางน้ำวัฒนธรรมอันเก่าแก่ของตำบลก่อยอที่เลือนหายไปเพราะว่าการก่อสร้างสะพานข้ามทะเลสาบสงขลาตินสุรานนท์ เมื่อประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ดังนั้นการจัดงานครั้งนี้ จึงเป็นการจัดเทศกาลลากพระสรงน้ำครั้งแรกของจังหวัดสงขลาแล้วก็จะนำไปสู่การสร้างเทศกาลวัฒนธรรม ในห้วงเทศกาลสงกรานต์ของปีต่อๆไปด้วยครับ นอกจากนี้ครับไฮไลท์ของงานยังมีการแข่งขันเรือยาวประเภท สิบสอง ฝีพาย ที่บริเวณท่าน้ำริมทะเลสาบสงขลาเพื่อเป็นการเฟ้นหาแชมป์ในการแข่งขันต้องบอกว่านะครับบรรยากาศเป็นไปอย่างสนุกสนานท่ามกลางบรรยากาศกองเชียร์ มาร่วมให้กำลังใจอย่างคึกคักส่วนเรือพระทั้งหมดก็จะถูกจอดอยู่บริเวณท่าเรือไปจนถึงวันพรุ่งนี้ เพื่อให้พุทธศาสนิกชนและนักท่องเที่ยวมาร่วมกันสรงน้ำพระเพื่อความเป็นสิริมงคลในช่วงเทศกาลสงกรานต์ครับ นั่นก็คืออีกหนึ่งประเพณี ผมคิดว่านะครับหลายท่านก็ยังไม่ทราบนะครับว่าเรามีการสรงน้ำพระทางน้ำกันแบบนี้ด้วยเหรอนะครับก็มีการจัดกันมานะครับตั้งแต่รุ่นสู่รุ่นแล้วก็ปัจจุบันยังคงอนุรักษ์ไว้นะครับที่ท่าเรือวัดแหลมพ้อตำบลเกาะยออำเภอเมืองจังหวัดสงขลาครับ